ทุกคนดูท่าจะไม่จบง่ายๆแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวการหย่าร้างระหว่างคุณหนุ่มศรรามแล้วก็อดีตภรรยาคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์เพราะว่ามีอยู่คนคนหนึ่งค่ะเขาสงสัยเหลือเกินออกมาบอกว่าสงสัยเหลือเกินนะคะที่คุณติ๊กเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในเรื่องของการหย่าร้างก็คือคุณเปิ้ลไอริน
อืม ค่ะ อา
พูดถึงเรื่องการหย่าของคุณติ๊กกับพี่หนุ่มด้วยนะคะว่าอ่ะหลายคนงงทำไมพี่เปิ้ลต้องออกมาพูดเหตุก็เพราะว่าพี่เปิ้ลนั้นเคยรู้จักคุณติ๊กมาก่อนเคยพาไปกราบพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคารพมากๆพี่เปิ้ลเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐแบบ exclusive เลยนะว่าตอนนั้นน่ะคุณติ๊กนะก็มีปัญหาทางการเงินพี่เปิ้ลเนี่ยก็เลยชวนเข้าวัดทำบุญฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ท่านนี้จนเป็นที่มาทำให้ก่อนหน้านี้นะคุณติ๊กก็ออกมาพูดว่าอย่าแก้เคล็ดเพราะพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคารพมากๆก็คือท่านนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
อา
ทีนี้ค่ะพอพี่หนุ่มนะโพสต์ใบหย่าหย่าจริงๆหย่ามาแล้วตั้งแต่ต้นปีพี่เปิ้ลก็เลยรู้สึกคาใจว่าทำไมที่ผ่านมาคุณติ๊กถึงออกมาให้ข่าวว่าหย่าแก้เคล็ด
อืม
แถมยังอ้างพระที่เคารพนับถือเนี่ยให้ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องทางโลกอีกด้วย
อืม
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาลำบากมากเรื่องเงินเรื่องไม่มีเงินจะจ่ายค่าคอนโดแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกรู้จักหลวงพี่องค์นึงนะแล้วบอกพี่เปิ้ลพอเจอท่านแล้วชีวิตก็ดีหลายด้านนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบชวนเขาไปสิ่งที่เปิ้ลไม่ชอบเลยคือเอาพระมาอ้างแล้วเวลาเปิ้ลอ่านคอมเมนต์เนี่ยทุกคนก็จะมาพูดหมดเลยว่า พระที่ไหนพระดีๆทำไมพูดอย่างนี้ ซึ่งเปิ้ลได้ยกหูถามพระด้วยท่านบอกข้าไม่เคยพูด ข้ายืนยันว่าข้าไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย
ทางด้านคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะล่าสุดนั้นเธอก็โพสต์คลิปลูกสาวน้องวีจิค่ะกำลังเต้นโยกย้ายไปมาโดยด้านหลังนั้นมีอดีตสามีพี่หนุ่มศรรามนอนดูอยู่ค่ะพร้อมกับเขียนข้อความว่าแม่คิดถึงวีจิซึ่งก็มีเหล่าชาวเน็ตนะคะเข้ามาคอมเมนต์เสียงแตกไปต่างๆนานาบ้างก็ให้กำลังใจค่ะซึ่งเธอก็ตอบกลับว่าทุกปัญหามีคำตอบมีทางแก้แต่ไม่มีทางแฉกลับใคร
อืม
บางคนก็เข้ามาเตือนนะคะในการกระทำของคุณติ๊กค่ะซึ่งเธอก็พิมพ์กลับนะด้วยตัวอักษรสอเสือ
ค่ะก็น่าจะรู้กันดีว่าหมายถึงอะไร
ค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดดิฉันสไลด์ไปดูอินสตาแกรมของไทยรัฐค่ะเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนสนิทอย่างคุณแอนวราวิมลจีราอ่อนแสงค่ะอดีตนางแบบสาวเซ็กซี่ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณติ๊กนะได้โพสต์ภาพเมื่อตอนไปเยี่ยมคุณหนุ่มและคุณติ๊กและน้องวิจิแต่พร้อมข้อความบอกว่าออกมายอมรับและรับผิดเถอะเพื่อนสังคมจะให้อภัยจากใจเพื่อนคนนี้ติ๊กก็รู้ตัวเองดีว่าปัญหามันเกิดจากอะไรอย่าให้มันบานปลายมากไปกว่านี้เลยอ่านไลน์และติดต่อกลับด้วยถ้ายังเห็นเป็นเพื่อนกันอยู่
ค่ะ โอ้โฮ
อันนี้นะคะเป็นคำเตือนจากเพื่อนเขาเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะจบในรูปแบบไหนค่ะ
เออ